Hi วันนี้นะคะเบสก็จะมารีวิวหนังสือค่ะ ซึ่งหนังสือที่เบสจะมารีวิวในวันนี้นะคะ คือหนังสือที่มีชื่อว่า ความสุขของกะทินั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลซีไรต์ค่ะ ประจำปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ ผู้เขียนนะคะ คือคุณงามพันธ์เวชชาชีวะค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือประเภทนวนิยายค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนหน้าทั้งหมด 118 หน้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีขนาดที่กระทัดรัดนะคะ สามารถพกพาได้ง่ายค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์ในครั้งที่ 12 นั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือนะคะอยู่ในราคา 105 บาทนั่นเองนะคะ หนังสือความสุขของกะทิจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องจากเบสกันเลยนะคะ
เรื่องความสุขของกะทินะคะ ความสุขของกะทิค่ะ เล่าเรื่องราวนะคะของกะทิค่ะ เด็กหญิงวัย9ขวบค่ะ ที่กำลังจะต้องสูญเสียแม่ค่ะ ซึ่งแม่ของตนนั้นนะคะ ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ แม่รู้ตัวดีค่ะว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูกะทิได้ค่ะ จึงฝากกะทิให้ตากับยายเลี้ยงดูค่ะ กะทิเติบโตมาด้วยความรักของตาและยายค่ะ และมีชีวิตอย่างสุขสบายในบ้านหลังน้อยริมคลองอันอบอุ่นค่ะ กะทินะคะมีครอบครัวค่ะ ที่เอาใจใส่ดูแลกะทิด้วยความรักและความห่วงใยจากใจจริงค่ะ เธอมีคุณตานะคะที่เคยเป็นทนาย ซึ่งสามารถเรียกเสียงหัวเราะจากกะทิและครอบครัวได้อยู่เสมอค่ะ คุณยายนะคะของกะทิค่ะ เป็นคนที่เคร่งครัดนะคะ และหัวโบราณค่ะ แต่ถึงกระนั้นนะคะก็สั่งสอนกะทิในเรื่องต่างๆนานาค่ะ อาทิเช่นนะคะ การทำอาหารค่ะ การอยู่ในสังคมค่ะ เป็นต้นค่ะ พี่ทองนะคะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกะทิเป็นอย่างดีค่ะ และเป็นคนที่มีบุญคุณต่อกะทิค่ะ ว่าพี่ทองนะคะเคยช่วยกะทิค่ะ ตอนกะทิค่ะยังเป็นเด็กค่ะ ณดานะคะ และน้ากันค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ห่วงใยกะทิค่ะ และคอยหาสิ่งดีๆให้กะทิอยู่เสมอค่ะ และเป็นคนที่พูดปลอบใจกะทิในยามที่กะทิโศกเศร้าเสียใจค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือแม่ของกะทิค่ะ ที่ถึงแม้นะคะจะจากไปก่อนวัยอันสมควรค่ะ แต่ก็จัดการสิ่งต่างๆไว้ให้กับกะทิอย่างดิบดีค่ะ ด้วยความรักและความเอาใจใส่ จากแม่นั่นเองค่ะ จากที่อ่านหนังสือวรรณกรรมเล่มนี้ไปนะคะ เรื่องความสุขของกะทิค่ะ ทำให้รู้ได้เลยว่าอ่านได้ง่ายค่ะ แล้วก็สนุกค่ะ และใช้เวลาในการอ่านที่ไม่นานค่ะ แต่บางมุมนะคะก็รู้สึกว่ากะทิค่ะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดค่ะ กะทินะคะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์ค่ะ และการใช้ชีวิตค่ะ ที่อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ กะทินะคะได้อาศัยอยู่กับตาและยายค่ะ ที่บ้านริมคลองค่ะ ซึ่งการบรรยายในช่วงแรกๆนะคะ ก็ผู้เขียนเขาก็จะพูดถึง การที่ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ ที่อยู่ในตัวชนบทนะคะ ซึ่งเป็นความสุขอันแสนเรียบง่ายค่ะ ของตายายและกะทิค่ะ แต่ละเรื่องราวในหนังสือนะคะ ก่อนที่เขาจะพูดถึงเรื่องราวนั้น เขาก็จะมีข้อความสั้นๆค่ะ ที่ปรากฏขึ้นนะคะ เช่น กะทิรอแม่ทุกวันค่ะ จากข้อความนั้นนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความในใจของกะทิเองค่ะ ว่ากะทินั้นคิดถึงแม่อยู่เสมอค่ะ จากที่ได้อ่านเรื่องแล้วก็จะทำให้ผู้อ่านค่ะ ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แม่ของกะทินั้นไปไหน ทำไม ถึงทิ้งกะทิไว้ให้กับตาและยายเป็นคนเลี้ยงดูกะทิแทนค่ะ และตากับยายนะคะ ก็ไม่มีใครค่ะที่จะพูดถึงแม่ของกะทิเลยค่ะ เนื้อเรื่องนั้นนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่ากะทิเองค่ะมีแม่ค่ะ แต่แม่กะทินะคะ ตั้งใจที่จะทิ้งกะทิไว้กับตาและยายค่ะ ตั้งแต่กะทิยังเล็กๆนะคะ เพราะแม่นั้นมีเหตุผลที่จำเป็นค่ะ คือแม่ค่ะได้ป่วยค่ะ จึงตัดสินใจค่ะนำลูกของตัวเองค่ะ ไปฝากไว้กับตาและยายเป็นคนเลี้ยงดูแทนค่ะ ซึ่งการที่ทุกคนนะคะไม่พูดถึงเรื่องราวของแม่ให้กะทิฟังค่ะทำให้กะทิสงสัยค่ะว่าแม่ของตัวเองนั้นไปไหน แม่จะคิดถึงกะทิบ้างหรือเปล่าค่ะ การที่ทุกคนค่ะไม่พูดถึงนะคะ ก็เพราะว่าสงสารกะทิค่ะ เด็กน้อยค่ะ คนนี้ต้องมากำพร้าพ่อแม่นะคะ ตั้งแต่เล็กๆค่ะ กลัวกะทิจะเสียใจแล้วก็รับไม่ได้นั่นเองค่ะ วันหนึ่งนะคะ ตาค่ะได้ถามกะทิว่ากะทิอยากไปเจอแม่หรือเปล่าค่ะ ซึ่งตานะคะให้กะทิค่ะเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นค่ะแม่กะทิได้ป่วยหนักแล้วค่ะ กะทิเองค่ะก็ใช้เวลาในการตัดสินใจที่ไม่นานค่ะ จึงตอบตกลงตาไปทันทีค่ะ เมื่อกะทินะคะมาถึงบ้านที่แม่ได้ รักษาตัวอยู่นั้นค่ะ กะทิก็ได้เข้าไปกอดแม่ทันทีค่ะ ด้วยความที่คิดถึงค่ะที่ไม่ได้เจอแม่นานค่ะ ตอนแรกนะคะที่อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาจะบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับความโศกเศร้าค่ะ ของการที่สูญเสียแม่ไปนะคะ ก็เพราะว่ากะทิเองค่ะยังมีความรักและความผูกพันต่อแม่ค่ะ กะทิยังโหยหาความรักจากแม่อยู่เสมอค่ะ แต่เรื่องราวเล่มนี้ค่ะไม่ได้เสนอมุมมองในความโศกเศร้านั้นเลยค่ะ แต่ในช่วงค่อนเรื่องนะคะ แม่กะทิก็ได้จากไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็จะได้พูดถึงเรื่องราวค่ะดำเนินเรื่องต่อไปนะคะ คือ ได้พูดถึงความรักของพ่อและแม่ของกะทิค่ะว่าได้เจอกันที่ไหนรักกันได้ยังไงค่ะ แล้วก็กะทิก็ได้รู้ว่าพ่อของกะทินั้นหายไปไหนค่ะ ก่อนที่แม่นะคะจะเสียชีวิตลงค่ะ แม่ก็ได้เก็บรวบรวมเรื่องราวและความทรงจำต่างๆค่ะ ไว้ให้กับกะทินะคะ และในตอนนี้นะคะกะทิก็ได้ยืนมองกระจกค่ะ แล้วตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าการที่สูญเสียคนรักไปนั้นกะทิจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไรค่ะ หลังจากที่กะทินะคะได้ดูภาพที่แม่เก็บไว้ให้แล้ว ก็จึงทำให้เธอค่ะสามารถรู้ได้ว่าพ่อของเธอไป หายไปไหนค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางการติดต่อของพ่ออีกหลายช่องทางค่ะ ทุกคนก็เฝ้าลุ้นนะคะว่ากะทิจะตัดสินใจอย่างไรนั่นเองค่ะ และข้อดีในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงค่ะ แรงสนับสนุนของครอบครัวของกะทิค่ะ ซึ่งนะคะที่ไม่ใช่พ่อและแม่ของกะทิค่ะ เพราะว่าพวกเขานั้นค่ะ ให้เกียรติกะทิในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆค่ะ โดยที่ไม่กดดันกะทิแม้แต่น้อยค่ะ ปัจจัยหลักๆนะคะที่ทำให้กะทิค่ะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งค่ะ ก็จะเกิดจากความรักของครอบครัวค่ะ ที่ส่งผลให้กะทินั้น เป็นคนเข้มแข็งแล้วก็มีความคิดที่ดีค่ะ ถึงกะทินะคะจะกำพร้าพ่อและแม่ไปตั้งแต่ยังเล็กๆค่ะ กะทิก็ไม่แสดงความฟูมฟายออกมาให้เห็นเลยนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่านะคะกะทิมีความสุขในปัจจุบันอยู่เสมอค่ะ แล้วกะทิก็ยังมีความสุขกับเรื่องง่ายๆนะคะ ที่เกิดขึ้นรอบตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวของความสุขของกะทินะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความรักค่ะของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ แล้วก็ความรักของลูกที่มีต่อแม่นั่นเองค่ะ กะทินะคะไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ แต่กะทินะคะก็ยังมีความรักค่ะและความผูกพันกับแม่เสมอมาค่ะ สำหรับวรรณกรรมเล่มนี้นะคะ ก็เป็นวรรณกรรมค่ะที่มีตัวละครไม่เยอะค่ะ มีเพียงไม่กี่ตัวค่ะ แต่ก็สามารถดำเนินเรื่องได้อย่างสนุกค่ะ เรียบง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนั่นเองค่ะ แต่ในบางตอนนะคะก็อาจจะมีจุดที่พีคแล้วก็หักมุมอยู่บ้างนะคะ ในการแต่งเรื่องความสุขของกะทินะคะ เป็นในแนวแบบนวนิยายค่ะ โดยในเรื่องนะคะก็จะมีการใช้พรรณนาโวหารค่ะ สาธกโวหาร เทศนาโวหารค่ะ และการสรรคำนะคะ จึงทำให้นวนิยายเล่มนี้ค่ะ มีความน่าสนใจค่ะ มีทั้งข้อคิดในด้านต่างๆค่ะ ทั้งทางด้านการใช้ชีวิตค่ะ และยังมีการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ต่อผู้ที่ได้อ่านเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
ความสุขของกะทินะคะ ซึ่งเป็นวรรณกรรมนะคะที่เล่มเล็กๆค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการอ่านที่ไม่นานนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะ หรือว่านะคะใครที่สนใจหนังสือประเภทนวนิยายนะคะ แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ ความสุขของกะทิค่ะ